ผู้ชมครับก็ต้องเตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุนี่แหละอย่างที่น้องเฟรนไฟบอกนะครับช่วงสัปดาห์นี้การเดินทางแล้วก็แน่นอนครับว่าสำคัญเลยคือต้องปฏิบัติตามกฎจราจรดื่มไม่ขับเพราะว่าแค่กลุ่มๆเนี่ยก็ถึงตายได้มาร่วมกันครับเป็นส่วนหนึ่งกับการรณรงค์การใช้รถใช้ถนนเพื่อให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นน้อยที่สุดครับหรือว่าไม่เกิดเลยก็ได้เนี่ยฮะเพียงแค่ร่วมสนุกกับเราครับแล้วก็จะได้ลุ้นรับรางวัลเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสวยๆด้วยนะครับแจกแบบนี้ทุกวันวันละ1ตัวครับวันนี้อยากให้คุณผู้ชมแชร์ไอเดียหน่อยคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าดื่มแล้วขับเนี่ยจะโดนอะไรบ้าง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโดนตีนะ <laughs> โดนกฎหมายยังไง
ค่ะ
บทลงโทษเป็นยังไง
จะโดนปรับอะไรบ้าง จะโดนตัดแต้มหรือเปล่านี่ใบให้นิดหนึ่งใบหน่อยใบหน่อย
ใช่ใช่เนี่ยฮะดื่มแล้วขับจะโดนอะไรบ้าง
โดนอะไรบ้าง ค่ะ
คุณผู้ชมครับเข้ามาแชร์ไอเดียเข้ามาตอบคำถามกันนะครับที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับ Mono News นะฮะก็ตอบคำถามได้จนถึงช่วงเย็นเลยครับ 18:30 น.แล้วก็มาลุ้นรับรางวัลครับไอเดียดีๆข้อความเจ๋งๆโดนๆ1ท่าน1รางวัลที่จะได้รับเป็นเสื้อแจ็
ค่ะ
เสื้อแจ็คเก็ต
คเก็ตตัวนี้ครับ
ค่ะ
จากสสสนะครับนี่ฮะ
นี่ สวยมากเลยนะคะ
ดื่มไม่ขับคุณกุ้งอย่าบังหน้าสิเอาหน้าสวยๆด้วย
เอา ขอ
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้ม
โชว์หน้าด้วย
เอาหน้าสวยๆ
หน่อย
นี่
กับเสื้อสวยๆด้วยนี่ครับ1รางวัล1ตัวมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็
ค่ะ
อยากได้บ้างเลย
ส่ง ไม่ได้ไม่ให้ <laughs> ส่งมาได้ทั้งวันนะฮะจนถึงช่วงเย็น
ค่ะ
ค่ะ
18:30 น.แล้วก็2 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดี
อ่า
นะฮะก็ติดตามผ่านทาง Facebook ของเรา Mono News นะครับ
ค่ะ
ค่ะ